BenzBChannel มาแล้วจ้า
วันนี้มาเจอเวเนสต้านะคะ ใต้คอนโด ไอติมในฝันเลยอยากทานมาตั้งแต่เด็ก เดี๋ยววันนี้ได้ชิมแล้วค่ะ
แต่
ไอติมอะไรอ่ะ
viennetta viennetta
อะไรนะ
เป็นไอติมตอนที่แม่เป็นเด็ก แต่ว่าแม่ไม่มีโอกาสได้กินเลย เมื่อก่อนแม่ไม่มีตังค์ซื้อ อุ๊ย อุ๊ย นี่ค่ะ viennetta
มาเบียน
พอดีเจอนะคะ ก็เลยรีวิวเลย viennetta ไอติมตอนแม่เป็นเด็กต้องให้แม่เปิดก่อนสิคะ ขอช้อนใบหนึ่งได้ไหม
ไม่มี
เดี๋ยวขอถ่ายความอร่อยของมันหน่อย นี่ เดี๋ยวสิ ทั้งสองคนเดี๋ยวสิคะ
มาแล้วชิมนิดนึงจ้ะ อร่อย
มาใกล้ๆจะได้กินง่ายๆเริ่มเลยจากช็อกโกแลต
นี่ ขอกินช็อกโกแลต
ให้แม่กินก่อนแล้วคะทั้งคู่
ก็ยังไม่เคยกินนะ วี่
มันมีความเป็นซอฟต์ครีมนะคะ อร่อยมาก แล้วก็มีช็อกโกแลตอยู่ตรงกลางด้วย
ไม่อยากกินช็อกโกแลตมันหนูเออใช่
กินชั้นแรกให้หมดก่อน
เขากินแบบนี้
มีชั้นสองด้วย งานชั้นสอง
เห็นในทีวีมันตัดแบบอร่อยหน้าแบบหน้านี่มากนะ ตัด
ตอนแรกคือว่านี่เป็นช็อกโกแลต
มันเริ่มละลายแล้วค่ะ
ตักเข้ามา
มีความรู้สึกว่าก้อนหนึ่งอ่ะ ต้องกินกันประมาณ
5 คน
5 คน
แต่เรามีแค่4 คนแล้วพ่อก็ไม่กิน
เราไม่มีมีดนะคะ ไม่มีมีดแบ่ง พอดีว่าเราเพิ่งมาเจอในลอสันใต้คอนโดเรา เราเลยซื้อมาเลย
กลัวหมด
ช็อกโกแลตไม่อยู่ตรงกลาง นี่ ท้าพี่เบนนะคะ ว่าพี่เบนจะสามารถเอาก้อนนี้ใส่ปากได้ไหม ขอท้า
ขอจะช้อนแม่
ไม่เป็นไรขออนุญาต
อันนี้เล็กเหลือเกิน
ขอท้า
แป๊บนึงขอเคี้ยว
หนึ่ง พี่เบน
Yes แต่ส่วนกลางยังไม่เอาส่วนข้าง กัดไม่ลงอ่ะ อุ้ยดันมาอีก เอาขึ้นไม่ได้ เว้ย
เงียบเงียบแห่
เนี่ยพี่เมน เนี่ย นี่เมน
บีเอ็มชอบมากนะคะดูดิ
หมูด่า
หมดแล้วนะคะตอนนี้ icecream ของเรา
ไม่ใช่ช็อกโกแลต
ไม่ใช่ช็อกโกแลตค่ะ
อ้าว โอ้ช็อกโกแลตนะครับ
หมดเกลี้ยงแล้วค่ะ เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
อิ่ม บาย
ฝากกดติดตามช่อง BenzBChannel ด้วยนะคะ